มาส่องลุคล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับทุกคนจะบอกว่าวันนี้มาในลุคของสาวภูไทยนะครับ จะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอชื่นชมไปยังช่างแต่งหน้านะครับ คู่บุญเนาะของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือน้องภูมินั่นเองนะครับจะบอกว่าคือน้องเก่งมากเพราะว่าน้องเนี่ยสามารถแต่งออกมาได้แตกต่างกันไม่เว้นในแต่ละวันนะครับ คือบางวันเราจับจุดไม่ได้เลยว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่ง ในแต่ละวันเนี่ยก็เซอร์ไพรส์แตกต่างกันไปนะครับ ต้องต้องถือว่าชื่นชมช่างแต่งหน้านะครับ เพราะว่าคือแต่ละวันเนี่ยน้องต้องคิดแล้วแหละนะครับ ว่าวันนี้ฉันจะแต่งอุ๋งอิ๋งยังไงนะครับ ให้ออกมาสวยยังไงก็ขอชื่นชมช่างแต่งหน้าคู่บุญของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกันนะครับ จะบอกว่าลุคนี้นะครับสวยแล้วก็ออกแนวน่ารักน่ารักเป็นชุดสาวภูไทยนะครับชื่นชมการแต่งหน้าจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์น้องฉัดได้เลยนะทุกคนคือแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งแบบเนรมิตออกมาได้สวยเกือบทุกลุคเลยนะครับ